โอเคครับ มาต่อกันที่ EP ที่ 2 ครับผม <laughs> ไม่ใช่ 28 นะ เป็นผมที่เล่นเป็นผู้รักษาประตูครับ เกมนี้ก็เรายังอยู่กับมิดเดิลสโบเลยครับ บางคนบอกพี่ย้ายทีมแล้ว โอ้ย้ายยังไงครับเพิ่งเข้าสโมสร <laughs> โอเค ตอนนี้ครับเสีย2ประตูที่บอกให้ย้ายทีมเลยฮะ มันก็ไม่ขนาดนั้นครับ แต่ว่าเกมนี้เราจะเจอของหนักอะก็คือเชลซีครับ อยากเล่นพรีเมียร์ลีกอะมันก็ไม่ต้องพูดแล้วความโหดของลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็บอกไว้แล้วนะครับ แต่ว่าหลายคนก็ถามว่าเซฟยังไงผมตอบจากใจเลยครับ ไม่รู้ครับ <laughs> เรามีชื่อไม่มีชื่อในเกมนี้ครับ โอ้เกมนี้ไม่ได้เล่นกับเชลซีนะฮะ ก็แสดงความเสียใจด้วยครับ เราไม่มีชื่อแล้วก็กด next ไปครับ รู้สึกว่า จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูก่อนครับ ผลการแข่งขันครับผมเล่นกับเชลซีครับ เอาชนะเชลซีครับ <laughs> โอ้นี่ครับ เป็นรูปจอยครับมิดเดิลสโบชนะเชลซี 1-0 ครับ ผมไม่ได้ลงแล้วทีมชนะเลยครับ เห็นไหมครับ โอ้โห <laughs> ขยับขึ้นมาครับ ตอนนี้อยู่ที่ 10 ของตาราง ตอนแรกอยู่ที่ 18 นะครับ ขึ้นมาแล้วโอ้ชนะเชลซีด้วยฮะ มันเล่นกันยังไงครับ <laughs> พอเราไม่ลงนี่มันคว้าชัยทันที เล่นยังไงพอฉันไม่ลงแล้วคว้าชัยทันที โอ้โหครับไม่เป็นไรครับ เกมหน้า จะเจอกับอะไรอย่าดูก่อน เป็นประกาศนะครับ ผู้เล่นยอดเยี่ยมของยุโรปก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกลเลยครับ เลโอเนลเมสซี่นะฮะก็ผู้เล่นยอดเยี่ยมของ ยูฟ่านะครับแหมก็รับรางวัลไปนะฮะ เดี๋ยวพี่โดจะได้ถือแบบนี้มั่งเดี๋ยว ไว้หนวดไว้เขานะเราแหละ <laughs> ผมก็ชอบเมสซี่นะฮะไม่ได้มีอคติอะไรกับเมสซี่นะครับผม โอเคครับก็ประกาศผลเรียบร้อยแล้วผู้เล่นยอดเยี่ยมของยุโรปครับ เกมต่อไปครับ เดี๋ยวดูก่อนนะเป็นฟุตบอลถ้วยหรือเปล่าครับรายการน่าจะเป็น เจอกับเอเวอร์ตันครับผม โอ้โหเราจะได้ลงหรือเปล่าครับรู้สึกว่าโอกาสได้ลงน้อยเหมือนกันนะ ใช่ไหม นี่เลยครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ๋อเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนัดที่3ครับเจอกับเอเวอร์ตันซึ่งเรามีชื่อได้ลงสนามแล้วแหมเกมกับเชลซีนี่ไม่ไว้ใจเรานะครับโค้ช <laughs> มันกลัวทำทีมแพ้ครับ <laughs> เอาแล้วตอนนี้เก่ง PC Gamer เลเวล60เอ้ยไม่ใช่เลเวลค่าพลังครับโอ้ดูความเหนียวไม่มีเลย โอ้ลูกากูกับกองหน้าเขา โอ้ อะลุยต่อแล้วกันครับนี่คือ Become A Legend 2ครับผมได้เล่นเป็นประตูครับ EP ที่2เท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่โดก็จะต่อจากนี้ให้นะครับ ครับเกมนี้มิดเดิลสโบครับหรือว่าเดอะโบโรนั่นแหละครับฉายาครับเจอกับเอเวอร์ตันหลายคนก็ถามว่าทำไมไม่เป็นคนไทยครับ <laughs> คือเล่นเกมก็จะไปอะไรมาก <laughs> ก็ไม่อยากให้ดราม่าครับเพราะว่าถ้าเล่นเป็นไทยเนี่ยพวกเราก็ต้องเป็นผู้รักษาประตูครับทีนี้เวลาเรา เขาเรียกอะไรอะต้องไปแข่งเงี้ยแล้วถ้าทีมมันแพ้ขึ้นมาผมจะทำยังไงล่ะครับผมทนเห็นทีมชาติไทยแพ้ไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ขอระบายนิดหนึ่งครับในกับตัวเราอยู่ด้านหลังเสื้อสีน้ำเงินครับโอ้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลูกใหม่สวยงามมากๆขอบคุณสุดยอดแพทจากพี่ดังสุริยะด้วยครับเกียร์เริ่มเกมแล้วเอ้ยด้านหลังมีครับด้านหลังมีเดี๋ยวเราขึ้นไปเป็นผู้เล่นคนที่12เพื่อนๆหลายคนถามว่ากดดูตัวเรายังไงครับเวลาแบบนี้ที่จริงมุมกล้องนี้มันก็มองกว้างแต่ว่าถ้าเราจะกดดูเพื่อนๆนี้เรากดปุ่มข้างสตาร์ทนะครับปุ่ม select ใช่ไหม ไอ้ปุ่มที่อยู่ข้างสตาร์ทนะครับเนี่ยอยู่ตรงข้ามกันนั่นแหละครับเราก็กดปั๊บมันก็จะย้อนกลับมาดูที่ตัวเราแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะได้เห็นเกมที่เป็นตัวเราขยับเขยื้อน เมื่อเวลาเพื่อนบุกเราก็ต้องบุกกับเพื่อนด้วยนะฮะ <laughs> เป็นเหมือนนอยเออร์ครับแล้วก็สวนมาตุ้มเดียวนี่ บายวอดนะครับเดี๋ยวโดนมันยิงครึ่งสนาม ต้องระวังครับ ผมไม่ดูคนอื่นนะผมมองแบบนี้เลยแล้วกันผมขยับเข้าใกล้ครับ นะครับบัคลี่มาแล้วเลนอนเราต้องรอประกบลูกากูไว้ฮะนี่ครับออกมาแล้วดักบอลได้ดีเห็นไหมฮะ <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งหลอนครับแต่ว่านี่ครับถ้าเราออกมาแบบนี้เราก็นี่หลายคนบอกว่าเซฟตัวไหนครับพูดจากใจครับไม่รู้ครับ <laughs> มาเปิดยาวขึ้นไปครับ หัวด้วยขวา นี่ครับเป็นผู้รักษาประตูต้องใจใหญ่ให้เพื่อนชี้ไปเอายิง 1-0 เฮ้ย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 โอ้โห ทำอะไรกันอยู่นะรีบบุกเข้าไปสิ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงข้างหลังนี่ ถึงแม้เราจะเป็นโกที่ต่ำต้อยแต่เราส่งวิญญาณอันน้อยนิด <laughs> จะต้องเซฟให้เหมือนนอยเออร์พุ่งเวอร์อย่างกาซิยาสพุทปาอย่างกับบุฟฟอนและก็โดนบัตรทอนอย่างตัวเรานี่แหละมาแล้วโอ้ดีครับต้องออกมาตัดบอลลูกากูสไลด์มันนั่นแหละกรรมการบอกไม่ว่าอะไร <laughs> ใจเย็นครับมีโกเรียกมาขอเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นมาเดี๋ยวผมช่วย ก็จังหวะนี้ออกมาเล่นอย่างกับคนที่12เหนือชั้นไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใจเย็นครับบิดเดิลสโบบุกเข้าไปลูกส่งชิ่งเร็วถ้าเรากดกากบาทแล้วรัวเนี่ยเพื่อนก็จะส่งบอลเร็วนะฮะ เนี่ยฮะ เราก็ถ้าเราไม่กดโอ้มันส่งเร็วอยู่แล้วไม่ต้องกดมันก็ส่ง <laughs> นี่ครับแทงทะลุช่องกดสามเหลี่ยมเดี๋ยวให้เพื่อนทะลุช่องให้ ไปสิ ดีมากโอ้โหเล่นชิ่งกันเหนือชั้นยังกับอะไรเนี่ยตามดูหน่อยสิผมจะส่งไปไหนเนี่ยยิงให้ได้น้องเปิดกดวงกลมมันจะโยนให้ โอ้เราก็กดเหมือนว่าเราเล่นเองแหละครับแต่ว่าเรากดส่งเพื่อนก็จะส่งเร็วนะ เอาแล้วครับยิง 1-0 1-0 โอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โอกาสของเดโบโรครับเอาลุยต่อไปส่งไปส่งไป เอเวอร์ตันเอาแล้วต้องดูที่ตัวเราแล้วแบบนี้เริ่มเล่นเก่งขึ้นแล้วนะฮะดูเพื่อนต่อส่งกดส่งก็ส่งกดกาบาดรัวๆครับเดี๋ยวเพื่อนส่ง อย่ากดรัวมากเดี๋ยวมันส่งแบบติดกันซะจนแบบกดโยนครับนี่ครับกดโยนเขาก็โยนนะฮะอ๋อยิ่งเล่นยิ่งเข้าใจแล้วครับเอาแต่ว่าต้องระวังครับเขาวันนี่กดส่งเร็วๆครับกดกาบาดเรียกบอลได้นะเรียกบอลได้ใจเย็นครับลูกากูขึ้นหลังเฮ้ยดีเบ นี่อยากเล่นเขาบ้างอยากดังก็อยากดัง <laughs> ไปกดส่งก็ส่งนะ พอเพื่อนเห็นช่องให้เขาส่งอย่าส่งกลับมามากนะฮะเดี๋ยวเสียบอล ให้เขานวดเกินไปมั้งโชว์เหนืออีกแล้วอ้าวอย่าเพิ่ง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 โอ้ <laughs> กลับมากลับมากลับมาสิ มาเลยครับจังหวะนี้ลูกากูมาแล้วออกไปบล็อก โอ้เพื่อนมันส่งมาเมื่อกี้ครับเกือบไว้ว่าทั้งทีมเอ้าโอ้โหใจเย็นครับอย่าให้ผมเป็นนอยเออร์บอย <laughs> ระทึกมากไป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  เปิดขึ้นหน้าเลยสั่งโยนเขาก็โยนนะฮะกดวงกลมเขาก็จะโยนเอ้าเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับมองไม่เห็นครับ โอ้โห เดโบโลทำไมส่งแบบเนี้ยผมไม่ได้เรียกบอลนะฮะจังหวะนี้กองหลังส่งมาให้ ไปหน้าใช่ไหม บังคับไปหน้าด้วยจะให้เขาส่งไปไหนครับให้แทงก็กดสามเหลี่ยมเดี๋ยวเพื่อนแทงตามไปดูซิ กลับมาคืนดีกว่าไม่กล้าเสี่ยงครับ มาแล้วลูกากูเบิร์นชิงต้องงัดข้างบนแน่ๆสาได้ ขึ้นหน้าเลยแทงรู้ช่อง โอ้เล่นอะไรกันครับข้างหน้า เดี๋ยวกดกลับไปกลับมาครับ จะไม่ยอมเสียประตูอีกแล้วนะฮะสัญญากับตัวเองไว้เลยครับ <laughs> สัญญาไว้แต่ทำอะไรไม่ได้มาแล้วลูกากู เฮ้ย ออกมาตัดบอลครับตรงนี้ก็ต้องเปิดมาเราต้องแบบนี้ เข้าบอลก่อนหนักแน่น นะให้เขายิงได้บังไว้ เดียวสิมุมแรกเสาแรกเสาแรกเซฟ <laughs> เฮ้ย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 เดี๋ยว เอาชิบหายแล้วเซฟอย่างวะจังหวะนี้เอาโอ้เดี๋ยวต้องดูครับเมื่อกี้ความดีความชอบครับ แต่ ไอ้โค้ชต้องคิดหนักแล้วครับจังหวะเซฟแบบนี้ของ keng pc gamer <laughs> ได้คุยอีกแล้ว นี่ครับจังหวะให้มาแล้วลูกากูสอดมานี่ต้องยืนปิดมุมครับเป็นประตูเนี่ยมันต้องรู้จังหวะสี่นี่ดูเขาได้ยิงมาแล้ว ลูกากูซัดด้วยซ้ายมาอย่างนี้ครับแม่ต้องโชว์ฟอร์มเซฟนี่ปัดออกมาแล้วเขายิงอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เกือบโดนเนี่ยถ้าเข้านี่ก็อับอายขายขี้หน้าตกไป ดีมากอย่าคืนหลังอ้าวคืนมาให้เราทำไมวะเนี่ยโอ้โหโชว์เหนือโชว์เหนือ โอ้ยไปแต่ลงแต่หลบกองหน้าเขาครับ กลัวอะไรไม่รู้ครับให้เพื่อนส่งไปข้างหน้าส่งไปข้างหน้า อย่าเรียกบอลนะบางทีมัน ให้ไอเขาเล่นกันเองครับเราต้องเป็นเหมือนผู้เล่นอีกคนหนึ่งฮะ บุกไป แทงเปิดสั่งโยนเขาก็โยนนะฮะเนี่ยกดวงกลมเขาก็โยนนะครับ แล้วเฮ้ยตามไปดูเกมหน่อย มา โอ้โหนี่ครับถ้าเรากดวงกลมอ๋อ คือเราสั่งวงกลมเพื่อนเราก็โยนนะฮะ คือเราไม่ได้บังคับก็จริงแต่ว่าเราสั่งให้เขาทำอย่างที่ เราต้องการได้นะครับ โอเคถ้างั้นจะกดให้เขาไล่บอลแล้วผมนี่ครับให้เขาคุมพื้นที่ก่อน นี่ครับเขาจะวิ่งคุมพื้นที่ให้นะครับ ดูโซนดูโซนก่อน เรากดสี่เหลี่ยมอ๋อก็เหมือนเราเล่นแล้วแต่ว่าเราไม่ได้บังคับเฉยๆเนี่ยส่งเห็นไหมเขาก็จะส่ง แล้วเขาจะกดโยนเขาจะโยนฮะ นี่ครับกดโยนก่อนกดโยนก่อนโยนโยนโยนให้เขาโยนเขาจะโยนนะฮะเนี่ยฮะอ๋อ อ๋อ <laughs> เล่นมาตั้งนานครับ รู้แล้วรู้แล้วทีนี้ รู้แล้วรู้แล้วแต่ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ <laughs> 0-0แต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเล่นเป็นพีโดเดี๋ยวโดน ทีมไหนเจอลิมิตทีนี้โดนแน่ว่ารู้หลักในการทำชิ่งแล้ว เราก็กดเหมือนกับเราเล่นเพียงแต่เราไม่ได้บังคับเฉยๆครับ เรากดให้เขาเข้าบอลกันนะเราให้เพื่อนบีบพื้นที่ฮะ คุมโซนไว้ครับคุมโซนไว้ก่อน พอจังหวะเขาได้นี่ให้เสียบเลยฮะ เดี๋ยวสั่งเสียบก็ให้ดูจะเสียบไหม นี่ให้อย่างน้อยก็ดักบอลได้นะฮะ ช่วยได้เยอะครับผม ดูที่ตัวเราฮะแบบนี้เพราะว่าบอลมาแล้วเขาบุกมานะฮะอย่าไปดูเพื่อนนะครับดูที่ตัวก่อน ลูกากูพลิกมาเอ้าจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนนี่ครับกดเคลียร์กดสี่เหลี่ยมไปเลยฮะ เดี๋ยวเขาจะเตะขึ้นหน้าเราก็ตามไปดูผลงานการเล่นของเขามางัดมา ถึงไหมโอ้เลตันเบนครับวิ่งไปรับบอลออกสิ ไปกดดันเขาลูกไปกดดันเขาอย่าไปกลัว จัดการเขาให้ได้ มันอะไรมันจะขนาดนั้นดูรูปเกมนะฮะอันนี้ผมก็ดูเพื่อน ช่วยกันบีบหน่อยดิบีบพื้นที่หน่อยขยันขยันมิดเดิลโบ มิดเดิลโบ <laughs> ใส่เสื้อยังกับแมนยูฮะมาแล้วต้องกลับมาดูตัวเองครับแบบนี้ แล้วชิ่งมาจังหวะนี้ ยังแข็งแกร่งได้อยู่ตามไปดูเพื่อนหน่อยสั่งให้เขาชิ่งขึ้นหน้า ใจเย็นครับชิ่งไปข้างหน้าอย่าเรียกบอลเราจะไม่เรียกบอลนะฮะ ชิ่งขึ้นหน้าหน่อยคือต่อบอลก็อยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้เรื่องนะ เซนส์ของ AI จะถึงเราไหมแทงรู้ช่อง ให้แทงโอ้ดีมาก เฮ้ยทะลุไปดิสั่งจ่ายแล้วเปิดมา มงยิงโอ้โหทำไมไม่ยิงอ่ะโอ้ไอเพื่อนเลว <laughs> ทำไมแกไม่ยิง แกมีโอกาสอย่างนั้นแกจะแตะให้ใครยิงโอ้โห โอ้โหฉันอุตส่าห์เซฟ ดูแกเล่นยังกับอะไร <laughs> กองหน้าอย่างนี้ขายมันทิ้งเลยโค้ช ขายมันทิ้งเลยโอ้ <laughs> ซีเรียสนะเนี่ย โอ้มาแล้วครับแล้วเปิดมาแบบนี้อ้าวมูโกไปไหน <laughs> เฮ้ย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 วิ่งไปไหนวะ โอ้ ว่าทำไมลูกขึ้นไปครับขึ้นไป เดี๋ยวเตะให้เดี๋ยวเตะให้เฮ้ยเมื่อกี้เราไปไหนวะ ไม่รู้ครับไม่ดูตาม้าตาเรือมันจะดูเกมฮะ ไม่ได้ดูตัวเองฮะ เล่นไม่ดูตัวเองเลยเราเล่นใหญ่นะเราอะเปิดเลยฮะ สั่งโยนสั่งโยน โอ้ออกไปนอกประตูครับต้องคอยตัดบอลนะเดี๋ยวลูกากูหลุดเดี่ยวมาแล้วงานเข้า เสมอแล้วครับอีเดนโบมันก็ทีมเล็กนะก็ต้องเข้าใจฮะมันจะไปบุกเขาแล้วยิงประตูมันก็ยาก แต่เราก็ป้องกันทีมไม่ให้เสียประตูก็โอเคครับตอนนี้ยังต้านไว้ได้อยู่ โอ้ดูไกลครับต้องดูเพื่อนหน่อยเอามาอีกแล้วนี่ก็ต้องปิดมุมก่อนขยับมา ดูตัวเองดิ เอาเลยครับจังหวะนี้ต้องเปิดเข้ามาแน่ๆเลยแล้วเราต้องหยุดอยู่คุณไม่ได้ไว้ เสียไว้เสียไว้เตะทิ้งไปเลยฮะสั่งเปิดนะฮะสั่งเปิดวงกลมครับผม ยืนตำแหน่งได้ดีครับแหมก็เป็นผู้รักษาประตูที่เริ่มจะปรับตัวได้แล้วนะครับเล่นยากนะบอกว่าเล่นยากเลย โอ้โหไม่กล้าตามไปดูครับให้เขาชิ่งกันไปครับมาแล้วลูกากู เนี่ยลูกไอ้ลูกแบบเนี้ยไอ้ลูกแบบเนี้ยถอยก่อนถอยก่อน ระวังครับระวังเขาคอส ส่งมาให้ใครวะเนี่ย โอ้ส่งคืนมาทำไมครับไม่ได้เรียกบอลเลยฮะ กองหลังเอ้าเฮ้ยเฮ้ยไปดิเพื่อนแทงทางซ้ายอ่ะทางซ้าย โอ้แกโยนมาให้ใครอ่ะ โอ้เล่นอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห ไม่เข้าใจเลยครับเซนส์บอลของเพื่อนร่วมทีมมันไม่ได้เรื่องอะ <laughs> คือจังหวะจ่ายได้มันเขาก็ไม่จ่ายแล้วก็กดส่งแล้วนะ โอ้ถอยกลับมาดีกว่าครับแบบนี้ผมออกมาไกลแล้วออกมาไกลเกินไปครับเป็นผู้เล่นคนที่12นะฮะ ไม่ใช่ก็มี11คนสิเป็นผู้เล่นคนที่11แล้วฮะแต่ว่าต้องคอยตัดบอลแทนเซนเตอร์แบ็กด้วยนะฮะ ไม่กล้าไว้ใจไม่ไว้ใจเพื่อนๆครับคือมีโอกาสแล้วก็ไม่เข้าทำเขาเล่นกลัวๆก็กล้าเหมือนฝรั่งเศสเล่นแล้ว <laughs> โอ้ยแซวแซวครับแซวแซว นี่ เกมลุกไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียเอาแทงแทง ดีมากโอ้โหดูส่งอะไรป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะอย่างเด็กอนุบาลไล่ไปสิ อย่าให้โกคนนี้ขึ้นไปยิงเองนะเดี๋ยว skill ถึงแล้วไปเองแน่เบียดไว้สิลูกกลัว กลัวอะไรเขาเสียบโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยล้มลงไปตายแล้ว โอ้จังหวะนี้จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ต้องตะปบไว้ก่อนครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น basic เราก็ดีครับผู้รักษาประตูแต่ว่าผมนิ่งยังมีอยู่ครับนี่ครับ ใจเย็นครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ <laughs> เอาแล้วเปิดด้านข้าง โอ้โหโยนมาให้ใครพี่เอาเราจะออกไปเล่นเองครับ โมโหเพื่อนนะโมโหเพื่อนเล่นไม่ไล่หลังใจเลย ช่วยไปหลายครั้งแล้วมาแล้วจังหวะแบบนี้ปิดมุมไม่ให้ดีโอ้ยฉลับโอ้โหเกือบไปครับได้เสียว ระวังลูกยิงไกลของเขา เฮ้ยเคลียร์ดีเคลียร์ดีส่งมาให้โกอีกแล้ว ทำไมมันส่งมาให้โกดีจังเลย ไม่เข้าใจเลยครับผม ทำไม AI ส่งมาให้ผมดีจังเลยครับบางครั้งมันก็จะเข้าประตูแล้วนะ เปลี่ยนตัวแล้วครับมาส่งตัวลุกลงมาบ้างขึ้นหน้าเลย วางยาวอย่างเดียว เราบอลวางยาวอยู่แล้วดูเพื่อน ชิงไปข้างหน้าสิ คืนหลังอีกแหละ เปิดไปหน้าเลยแกเปิดไปหน้าเลยบอลบอมบอลบอม จะเอาเสมอทุกนัดหรือเปล่าเนี่ยอ๋อแค่ไม่ทีมไม่ตกชั้นใช่ไหม อย่านะ มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเฮ้ยโอ้ยดักเคลียร์ไว้ก่อนเคลียร์ไว้ก่อน โอ้จบเกมครับเสมอ 0-0 ครับ มันชนะเชลซีได้แต่มันเสมอกับเอเวอร์ตันครับโอ้โห มิดเดิลสโบของผมฮะ แต่ว่าก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะ <laughs> ก็ไม่เสียประตูครับแหมไม่เสียประตูเป็นนัดแรกเลยครับหลังจากที่ลงเกมแรกก็ ทำให้เสมอไปครับมาดูตารางคะแนนตอนนี้เราก็ล่วงมาอยู่ที่ 12นะที่ 1 ก็เป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเลสเตอร์ก็อยู่ใกล้ๆกับเรานี่แหละ ในเกมนี้แมนซิตี้ร้อนแรงสุด เกมนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแหมทีนี้มันจะมีการ training ของเราด้วยวันนี้ครับปิดตลาดนักเตะนะครับ31ก็เป็นอย่างไรเอ่ยปิดหรือยังปิดแล้วนะครับปิดแล้วนี่ครับก็มีการซื้อขาย วันที่1นี้มีการซื้อขายก็ด้วยไม่รู้ว่าเป็นใครครับ เอามันจะมีคำว่า player menu ตรงเนี้ยเพื่อนๆเข้ามาดูที่ training ได้นะครับเราจะมาอัพตัวนี้เรายังไม่มีอะไรให้อัพนะครับเพราะว่า focus skill เรายังไม่มีนะครับมันเลยอัพไม่ได้เดี๋ยวถ้าอัพได้ก็จะอัพเป็นกองหน้าได้นะ <laughs> โอเคครับสำหรับ EP ที่ 2 ก็จบไปแล้วครับก็โชว์ฟอร์มได้ดีนิดนึงนะฮะไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่ 3 ครับผมที่เล่นเป็นผู้รักษาประตูนะครับอยู่กับ มิดเดิลสโบครับขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำมาครับแล้วก็ ถูกใจอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้าเมลี่ลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ